สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมในช่องวิถีคนสองฝั่งโขง อยู่กับผมเทพโยครับ ทักทายพี่น้องฝั่งไทย และก็พี่น้องทาง สปป.ลาว รวมทั้ง FC พี่น้องไทยลาวที่ติดตามอยู่ทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นทางยุโรปและก็ทางอเมริกานะครับ ตอนนี้ครับเวลา 5 โมงครับพี่น้องครับ อากาศดีแดดนะครับ กำลังสิไปออกกำลังกายนะครับ นี่ก็บ้านนะครับ ชุมชนพี่น้องคนไทยนะครับ ในเมืองนี้นะครับ เขาเพิ่งเลิกงานกันครับพี่น้องครับ รถจอดเต็มหน้าบ้านอยู่ครับ ผมก็สิไปหาน้องนะครับ น้องเมฆสารคามนะครับ วันนี้เดินมานะครับผมพี่น้องครับ บ่ได้นั่งรถมานะครับ ใกล้ๆ กันนะครับ อันนี้ก็เป็นหมู่บ้านใกล้ๆ กันนะครับ ที่นี่ก็จะเป็นเขตพี่น้องไทยอีสานนะครับ ที่เฮ็ดงานในแคนาดานะครับผม นะครับ สังเกตบรรยากาศบ้านเขาครับพี่น้องครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ วันนี้เข้าไปบุกบ้านนะครับ บ่ได้แจ้งล่วงหน้านะครับ แต่ว่าน้องโทรมาว่ามากิน สิเฮ็ดกับข้าวให้กิน ว่าจั่งซั้นนะครับ เป็นหยังจั่งน้องคือใจดีครับ มื้อนี้เฮ็ดกับข้าวให้กินนะครับ เนื่องจากว่าน้องเมื่อคืนนี้น้องหลิ้นไฮโลนะครับ ได้เกือบหมื่นเหรียญนะครับ น้องก็เลยสิเลี้ยงว่าซั่นนะครับ บ่ฮู้ว่าสิเลี้ยงหยังครับ เดี๋ยวไปเบิ่งชีวิตการเป็นอยู่นะครับ ของพี่น้องไทยในแคนาดานะครับ บ้านหลังนี้อยู่กันจักคนเนาะ คือเกิบหลายแล้ววะ ครับ บรรยากาศ อันนี้นี่เขาปลูกเองนะครับ พี่น้องครับ นี่ ปลูกเอง บรรยากาศ บุกบ้านนะครับ อันนี้ไม่ใช่ตุ๊กกี้นะครับ คือเจ้าของบ้านไม่น่าจะใจร้ายเหมือนตุ๊กกี้นะครับ เพราะตุ๊กกี้ถ้าเข้าไปถ่ายคลิปไม่ได้รับอนุญาตนะครับ จะฟ้องร้องกับพ่อใหญ่หน้ายานอยู่นะครับ <laughs> อย่าฟ้องร้องผมเด้อครับผม ผมฮู้จักกับเขา ผมสนิทกับเขาอยู่ครับ อันนี้ก่อนเข้านะครับ บรรยากาศนะครับ อากาศดีที่แคนาดา อย่าคิดว่ามีตั้งแต่หิมะนะครับ ไม่ใช่นะครับ แดดก็มีครับ เมฆ เมฆ สวัสดีครับ เขาบอกว่าที่แคนาดามีแดดเหรอ ปกติมีแต่หิมะเขาบอก <laughs> นะ โอ้ย พ่อใหญ่นี่ ข้อยนึกว่าไผ ผู้ใดหมาน จะเบิ่งหน้าข้อย เบิ่งหน้า หน้าข้อยหมาน จะเบิ่งหน้าข้อยนี่ หน้าคือหลุมฝังศพนี่ คือคนสิตายเนี่ย
เทพกินขนาดเขาว่า
เทพกินขนาด มันเอาซื่อข่อยแหละ ไปว่าข่อยกิน เฮ็ดให้คนย้านข่อยทั่วแคนาดา แท้ๆ ข่อยหมู หลิ้นแป๊บเดียวเสีย 1,000 เหรียญน่ะ นี่ครับ ชีวิตการอยู่
เอ๊ะ เบียร์เปิดไหม
กินครับ กิน กินครับ กิน กิน นี่ครับ อันนี้ก็พี่น้องไทยนะครับ กินข้าวกินน้ำยังเนี่ย
ยังครับ
อ๋อ ยังครับ
ยังบ่ได้เวลาครับ
เออ ยังบ่ทันได้กินเนาะ ครับ นี่แหละครับที่อยู่ครับ หอมหอมไหม หอมหอมคือส้มตำนี่ไหม เมื่อคืนนี่เจ้า ขอบคุณครับ อีหยังเนี่ย โอ้ เบียร์ครับ เมื่อคืนนี่เจ้าบ่ไป วางเมื่อคืนนี่
ข้อยก็ไปอยู่ ข้อยก็ลงมา ข้อยมาก่อน
เจ้าเห็นยัง
กับข้าว กับข้าว
เห็นเดี๋ยว เห็นแล้ว ข้อยเอาให้เบิ่ง อันเอาให้เบิ่งอยู่สวน
ก็อันหมดเลยใช่ไหม
อันนี้ก็จะเป็นยำครับ ต้มยำครับ ใช่ครับ
คุณได้กินน้ำเดี๋ยวนี้
ต้มยำ แล้วนี่คือเนี่ย ตัวนี้คือหยังครับ ตำปลาเนาะ อ่ะ ยายนั่งนี่เจ้า กับข้าวครับ ไอ้ที่แรกก็นึกว่าไปบ้านไอ้เมฆตอนแรกอะ เห็นเขาบอกว่าเขาให้เช่าบ้านบ่กบ บ้านข้างโตอยู่ไหม
จักแล้ว
เห็นเมฆว่าเขาสิย้ายออกไปว่าซั่น คันเกิดว่าเช่าจัก 1,200 1,300 เนี่ยเช่าอยู่ คัน 1,500 ขึ้นถอน ถอน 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 <laughs> นี่ครับ นี่กับข้าวครับ เอาเมฆไปไสเหรอ
ของไปส่ง เอาของมาส่งเขา
โอ้ ว่าเมฆไป อากาศดีดีครับ อยู่นี่ครับ อากาศดีแฮง มื้อนี้แดดเปรี้ยงๆ เลย อยากเตะตะกร้อเลยว่ะ ฮะ ไผนะ
ชวนบักเมฆดีกว่า
บ้า บักเมฆมันหว่างเมื่อวานนี่มันตั๋วข่อย มันเตะตะกร้อแค่เซตเดียว มันแล่นไปเล่นไฮโลพุ้น มันถิ่มฮอดติ๊กน้ำเนาะ ครับ ครับ นี่อากาศดีแฮงครับพี่น้องครับ เดี๋ยวก็ถ่าหมู่นะครับ เดี๋ยวก็จะมากินข้าวกันครับ กำลังเฮ็ดกิน กินข้าว ฝีมือนะครับ ยำรวมมิตร ตำรวมมิตรนะครับ เขามีครบหมดเลยครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ พี่น้องในแคนาดาก็ประมาณนี้แหละครับ หมู่บ้านมันมีเยอะครับ เดี๋ยววันหน้าผมก็จะพาไปนะครับ ว่าชีวิตนะครับ ชีวิตการเป็นอยู่ของพี่น้องไทยในแคนาดานะครับ เขาอยู่กันอย่างไรนะครับ อันนี้คือเปรียบเทียบคุณภาพชีวิตในการอยู่ในแคนาดานะครับ ว่าคุณภาพชีวิตดีครับ ทำงานเงินออกตรงเป๊ะนะครับ ทำงานก็ไม่เกิน 8 ชั่วโมงนะครับ หยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ ที่แคนาดานี่หยุดเสาร์อาทิตย์นะครับทุกคน พนักงานที่ทำงานที่นี่ ทำงานอาชีพสวนอะไรก็แล้วแต่นะครับ สวนหรือร้านอาหารก็แล้วแต่ครับ เขาจะหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ โอเคนะครับผม ขอบคุณพี่น้องหลายๆ นะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตด้วยครับพี่น้องครับ ถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศซื่อๆ ครับพี่น้อง ว่าแคนาดาก็ไม่ได้มีตั้งแต่หิมะนะครับ บางคนบอกว่าจะมาอยู่แคนาดาไม่ชอบเมืองหนาว หิมะตลอดนะครับ ไม่ชอบหนาวเกิน ขอเป็นรัฐที่ไม่หนาวได้ไหมครับ ที่แคนาดาไม่มีครับ ที่แคนาดามีแต่รัฐหนาวๆ อากาศหนาวสุดนะครับ บางทีก็ช่วงติดลบนู่นนะครับ สูงสุดก็ 30 องศาติดลบนะครับ ตอนนี้บรรยากาศในแดดเปรี้ยงๆ นะครับ อากาศตอนนี้ประมาณ 10 กว่า น่าจะประมาณ 17 หรือ 16 นะครับ ก่อนออกจากบ้านมานี่ผมเปิดดูอยู่นะครับ โอเคครับพี่น้องครับ ขออนุญาตนะครับผมพี่น้อง ขออนุญาตกินข้าวกินน้ำก่อนครับ เพราะว่ามื้อแลงมีกิจกรรม มีกิจกรรมนะครับ ไปดูเขาเล่นนะครับ ไปนั่งดูเขาเฉยๆ หรอกครับ <laughs> ไม่กล้าเล่นครับ ไม่กล้าเล่น เห็นน้องเขาได้ตังค์ก็ยินดีด้วยนะครับ นะครับ คืนนี้น้องเขาเป็นเจ้ามือป๊อกเด้งนะครับ ได้เป็นหมื่นเหรียญนู่นนะครับ เก่งๆ ครับ เก่ง ยอมรับ เทพไม่ถนัดนะครับ ของแบบนี้ไม่ถนัดยอม ถ้าเล่นกีฬาได้อยู่นะฮะ นะครับ โอเคนะครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ